เบคอนสอนรัก มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศนอกระเบียงนะคะ เหมาะกับเมนูสุดชิลนะคะ นั่นก็คือหมูกระทะในตำนานนะคะ นั่นก็คือหมูกระทะคุณเปิ้ลนะคะ นี่เลยโมสั่งมาเป็นชุดหนึ่งนะคะสำหรับสั่งมากินที่บ้านเนาะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาลงกระทะกันเลยค่ะทุกคน
น้อง ไหนที่น้องบอกว่าเขาใส่ลำไยไหนดูดิ มันใช่ลำไยจริงเหรอ
นี่ไง ใช่ นี่ อันนี้เป็นน้ำซุปอะ
คือหมูกระทะคุณเปิ้ลเขาใส่ลำไยเนี่ยนะ
ใช่
ไหนลองชิมดิใช่ลำไยไหม
ใช่
เขาไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
เอามันน่าจะทำให้แบบรสหวานหอมหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ เอาย่างด้วย
ปลาหมึกนี่เขาต้องกินต้มย่างมันไม่สุก
ซุกเขาว่าชอบกินย่าง ซดน้ำดูสิ น้ำลำไยที่เขาว่า ก็หวานหวานอะ อยากกินหมูกระทะ
เอ้ย
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ ติดต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ย เบคอน สอนรัก อืม อร่อย จุ่ง อืม อร่อย มาหมูนุ่มกันบ้างนะคะทุกคน อืม อร่อย อืม อร่อย
อร่อยเพราะว่าเป็นไข่ร้านคุณเปิ้ลเหรอ
<laughs> มาค่ะ ทุกคน สีมาด้วย อร่อย
กินกันเถิดกินกันเถิด
มาจ้ะ
สวัสดีครับ อยู่กับนิวเด็กเด๋อครับผม
นิวตัดผมแล้วนะทุกคน เพิ่งจะตัดวันนี้นะ เพราะว่าโมเรียกช่างมาตัดที่ห้องนะ <laughs> ก็คือไม่ออกไปไหน เรียกเขามาตัดเลย
ใช่ อยากกินหมูกระทะกะเธอ หืม รสชาติที่ใฝ่หา
หมูคือนุ่มมากอ่ะ
ไม่ได้กินหมูกระทะมานาน
โอ้ย จัดให้ตามคำขอเลยนะทุกคน ก็ นี่ คำใหญ่ๆไปเลย อันนี้คือเป็นจานโมเลยนะ อืม อืม อร่อย อร่อยเหมือนเดิมนะเจ้าเนี้ย โมว่าสั่งมากินอ่ะ ดีกว่าไปกินที่ร้านอีก
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าร้านเขาแบบคนเยอะไง
อืม
แค่เรามีเตาเนาะ ดูหมูดิ
อันนี้ก็เป็น ครั้งที่สองในชีวิตใช่ไหมที่ได้กินของคุณเปิ้ล
อืม
ครั้งแรกเราเคยไปถ่ายคลิปที่ร้านด้วยนะ
ใช่ กำลังแบบเออเออเดอเดอกันอยู่อ่ะแต่ตอนนี้ก็ยังเออเออเดอเดอกันอยู่
เขาเนี่ยเด๋อตัวจริง
อร่อย เป็นเมนูแบบ เหมาะสำหรับอยู่บ้านจริงๆนะ ชอบน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อย บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนก็คือแบบ ลมไม่มีแต่ว่าบรรยากาศเย็นสบายเพราะว่าวันนี้ฝนตกเนาะฝนตกหนักมากฝนตกทั้งวันเลย ก็ไม่ร้อนเย็น อืม
กี่ดาว
สิบดาวไปเลย ว้าว อร่อย
ไม่ได้กินหมูกระทะนานใช่ไหม
อืม แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็น คลิป สุดท้ายที่เราจะมานั่งกินหน้าระในนอกระเบียงแบบนี้
อืม
ถ้ากินก็คือต้องไปกินตามร้านก็ต้องรอโควิดหายแล้วแหละทุกคน
กินหมูกระทะข้างนอกไม่ได้ก็อย่างเงี้ยแหละคิดแล้วเศร้าใจ
ไปไหนไม่ได้เลย <laughs> คิดไม่ทัน แต่มีคนบอกว่าให้เราอ่ะไปกินร้าน หมาร้องไห้แบบหลายคนมากอ่ะหมูกระทะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสไปสักทีเพราะว่าโควิดเนาะ อืม
ถ้าอย่างนี้หนุ่มๆก็มีข้ออ้างแล้วเนี่ยชวนสาวๆกินหมูกระทะที่ห้องอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
เธอเธอไปไหนหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไปไหนนะเขาต้องเป็นผู้ชายสิเขาต้องเป็นคนชวนเธอเธอวันนี้ไปไหนเปล่า
อ่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็ว่างๆอ่ะ
มากินหมูกระทะห้องเรามา <laughs> อยากกินหมูกระทะกับเธออะ
ก็คือ
เหมือนอะไรนะเหมือนที่เขาพูดกันเลยชวนมาดู Netflix ที่ห้องเหรอ
อืม
มากินหมูกระทะห้องเราไหมแต่เธอล้างด้วยนะ
ก็คือชวนมาจูจีกันเนี่ยหรอ อร่อย แล้วตอนเธอจีบเขาใหม่ๆทำไมเธอไม่ชวนเขาอย่างนี้บ้างอะ
ใครเขากินหมูกระทะในห้องกัน
เจอร้านเดิมนะอะไร
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ อยากกินน้ำครับ
อร่อย
สรุปจะมีกี่เตากันเนี่ย
เตาเยอะมากเลยที่ห้อง <laughs> ไม่รู้จะใช้เตาอะไรดี อันนี้คือข้าวเย็นโมกับนิวนะ ควันเยอะจริงๆ อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่ม เงียบกิ๊บเลยนะแถวนี้ ที่ทุกคนเห็นทั้งหมดนี่นะคะ ที่โมสั่งมาก็คือชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีชุดเล็กชุดกลางแล้วก็ชุดใหญ่โมสั่งชุดใหญ่มานะห้าร้อยห้าสิบเยอะ เยอะ ไม่เยอะไม่น้อย <laughs> แต่มันอร่อยนะ อืม อืม คือน้ำไม่ใช่ จะได้นัวนัว ใส่ไข่ด้วย
น้องว่าคาเดอร์ไหม
ไม่เด้อ เหมือนตอนแรกๆที่ไปตัดที่ตลาดเลย อันนี้เจ้าที่เคยตัดประจำมา แต่ว่าประจำนานแล้วอ่ะ ก็คือช่วงโควิดก็คือไม่ได้ไปเลย แต่ก็เราก็ค้นหาเบอร์ช่างมาจนเจอ ย่างต่อย่างต่อทุกคน กุ้ง ผักโมอ่ะทุกคนใกล้จะได้กินแล้วนะ แต่ว่าใกล้จะได้กินก็คือต้นหอมนะ <laughs> อย่างอื่นก็คือกำลังกำลังโต ผักออร์แกนิกเย้ของโมอ่ะ
แหมถ้าคนเขาไม่ได้ดูคลิปนั้นแล้วเขาจะรู้ไหมว่าเธอพูดถึงอะไร
ก็บอกสำหรับคนที่ดูไง
อ๋อ
ช่วงนี้โมปลูกผัก กินเอง ซีฟู้ดก็อร่อย เยี่ยมมากๆเลยอ่ะ ถ้ากินกับเพื่อนก็คือแบบวุ่นวายกันกว่านี้ ชงเชงชงเชง อันนี้ชิ้นนี้ของฉัน
กินกับเขาก็คือชิวๆเหรอ
อืม
แหมสองกินสองคนก็อย่างนี้แหละ ต้องถ้ากินสี่ห้าคนหนู หมูหายอ่ะ
เพราะว่าโมกับนิวอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรช้าๆนะทุกคน กินก็ช้า ถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือแบบ กินไม่ทันอ่ะ เพื่อนจะชอบแซวตลอดว่าสเมิร์ฟสเมิร์ฟอ่ะ
ทำเมิบ
อืม กินต่อเนื่องนะทุกคน ดูหมู น้องแมวก็คือเอาไปขังไว้ในห้องนอนนะ <laughs> ไม่งั้นนี่ก็คือวุ่นวายมาก
ใช่
เพราะว่าจุ้งเขาเปิดประตูเองได้ไง ต้องคอยล็อก ถ้าเห็นเปิดเงี้ยกระโดดออกเลยนอกระเบียง
มันฉลาดเกินแมวไปแล้ว
อืม คือเอาเห็ดอันนี้ใส่ให้ใส่หมดเลยตีเขาย้อมผมให้เอามา
เอาดิ
สีอะไร
ศรีสะเกษ
อืมเขาจะย้อมผมสีเขียวเหมือน
อ่ะ
บี ที เอส ให้
โหสีเขียวเลยเหรอ
มีทั้งสีเขียวสีแดงสีเหลือง
ไม่เอาละ
อุ้ยหล่อนะ เขาจะข้างเธอสุดๆเลยอะเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันเห็น บี ที เอส
อืมฝันว่าอะไร
ฝันว่าเขาก็เป็นแฟนกับ บี ที เอส แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แต่รู้ว่าเป็นในวง บี ที เอส อะแล้วทีนี้เขาก็งอนงอนเรื่องอะไรไม่รู้แล้ว บี ที เอส ก็ตามง้อเขา ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยจริง
โอ้โหตื่นขึ้นมาก็แบบโอ้เสียดายจังเงี้ยเหรอ
ๆ ไม่ตื่นขึ้นมาแล้วเจอหน้าเธอ ก็คือแบบโอ๊ยก็คือเพิ่งจะรู้ว่าโอ้โหน้องๆอ่ะชอบแบบบางทันกันเยอะมากเลยนะโมไม่คิดว่าแบบเอ้ยเราจะมีเพื่อนอ่ะ
คนอื่นน่ะเขาชอบกันแต่ไหนแต่ไรแล้วเธอเพิ่งมาชอบ
เออ เออ
เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ใช่ไหม
อืมเข้าใจแล้วว่าคนที่เป็นอาร์มี่อ่ะรู้สึกยังไง
เป็นทหารน่ะเหรอ
เธอไม่เคย <laughs> เธอไม่เคยเป็นอาร์มี่เหรอ
เป็นได้ไงล่ะ
ไม่เคยเป็นติ่งเหรอ
เคย
ของใคร
เอ่อซิสตา
ที่ไหนวงอะไรไม่รู้เรื่อง
โอมาบอยไง
อ๋อผู้หญิงไม่กินแล้ว
เอา
เขาเป็นได้คนเดียวนะน้อง
เอา
อ๋อเคยเคยชื่นชอบเหรอชื่นชอบเพราะว่าอะไร
แต่ ก็เพลงมันเพออะเพลงมันติดหูอะ
แล้วก็คนสวยด้วยอย่างนี้แต่ว่าวงผู้หญิงโมก็ชอบนะแต่สมัยไอ้วงชื่ออะไรนะทูเนนิวันอะชื่อวงอะไรไม่รู้ผู้หญิง
แล้วรู้จักวงกลมไหม
มุกอะไรของตีเนี่ย
แล้ววงเขาอะชื่ออะไร
วงใคร
วงเขาอะ
ตีอะ เอ็ม โฟร์ วาย
เอ็ม โฟร์ วาย ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้ย่อมาจากอะไร
หม่อมสี่หยอย
ชื่อโคตรกาก แล้วเธอไม่ชอบเหรอ
ก็ติดหูอะ
บี ที เอส อะเธอชอบไหม
ก็ชอบแต่เขาไม่ค่อยได้ดูเขาฟังฟังแต่ที่เธอเปิดอะ
อืมก็เขาก็ฟังแต่ที่เขาเปิดนั่นแหละ
Smooth Like อะไร
แล้วเขาก็ออกมาใหม่ๆออกมาแบบสองสามเพลงก็คือติดหูหมดอะ
เออเออไม่เห็นอยากรู้เลย
ก็อยากจะเล่าเพราะว่าชอบไหนเธอลองเต้นมีเขาบอกให้เธอหัดเต้น
อืม
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะนั่งกินต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีนาว
แล้วหมูกระทะคุณเปิ้ลต่างจากหมูกระทะคนอื่นยังไง
หมูเขามีความนุ่มแล้วก็หนานะ แล้วก็น้ำก็เป็นน้ำลำไย มีลำไย
ค่ะ
อันนี้คือไม่เหมือน คือแตกต่างจากร้านอื่นนะ
เกิดมาเพิ่งเคยรู้ว่าเอาลำไยมาทำเป็นน้ำซุปได้
แล้วก็ แล้วก็มีใส่ตะไคร้ด้วยนะ เขาให้ใส่ตะไคร้อะให้ใส่ herb อย่างเงี้ย คือร้านอื่นก็ไม่มีให้ใส่นะ